พบกับรายการ CEO Agenda รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับวิสัยทัศน์ของ ซี อี โอ ในธุรกิจด้านต่างๆ ซึ่งวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับ ซี อี โอ ของบลจ.บัวหลวง คุณวรวรรณธาราภูมิ ถึงแนวคิดที่มีต่อเศรษฐกิจโลกในยุคปัจจุบัน และกลยุทธ์อะไรที่จะใช้ในการรับมือสภาวะที่กำลังผันผวนอย่างนี้ เราไปพบกับเธอกันเลยครับ
เทรนด์ใหญ่ของโลกมันมีหลายอย่างนะคะ แต่ว่าที่สรุปสั้นๆ ออกมาเป็นประเด็นสำคัญหลักก็คืออันที่หนึ่งคือ globalization นะคะ อันที่สองก็คือ green economy อันที่สามคือ demographic change ทีนี้เราไปทีละข้ออย่าง globalization เนี่ยหมายถึงว่าไอ้กีดกั้นในเรื่องการแบ่งโลกเนี่ยมันหายไปแล้ว ข่าวสารข้อมูลมัน flow ถึงกันทั้งโลกได้รวดเร็ว เพราะว่าเรามีเทคโนโลยีทางด้านอินเทอร์เน็ตและ ไอ ที ทั้งหลายนะคะ ทีนี้เวลาที่ข่าวสารไปถึงเนี่ยทุกอย่างมันก็ไปตามด้วยแม้กระทั่งการค้าการขาย การเคลื่อนย้ายของคนนะคะ เพราะฉะนั้นในที่สุดเนี่ยผลที่เห็นก็คืออย่างพวกกฎเกณฑ์ข้อจำกัดต่างๆของแต่ละประเทศในการติดต่อแต่ละประเทศนะคะหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการค้าขายกันเนี่ยก็จะค่อยๆหายไปหรือผ่อนคลายลง ก็เรียกว่ามีทั้งโอกาสและก็อุปสรรคบ้างเกิดขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของเอ่อประเทศในเอเชียเนี่ย เอ่อเราพี่คิดว่าโดยเฉพาะจีนกับอินเดียเราน่าจะเห็นไอ้พัฒนาการในด้านของการเป็นผู้นำนะฮะในการขยายการลงทุนจากสองประเทศนี้ไปที่ประเทศอื่น อย่างของไทยก็มีบ้างนะคะโดยบริษัทใหญ่ๆเป็นตัวนำนั่นคือเป็นผลจาก globalization ส่วนไอ้อันที่สองคือ green economy เนี่ย green economy ก็คือว่ามีกระแสเสียงเรียกร้องมากขึ้น เพราะว่าสิ่งแวดล้อมของเราถูกทำลายลงไปทุกทีนะคะ แล้วก็ภัยธรรมชาตินี่เป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งพี่ว่าภัยธรรมชาติจริงแล้วพี่มองว่าหนักกว่าภัยของพวกเกี่ยวกับการเมืองหรือแม้กระทั่งสงครามด้วยกันก็ก็ตามนะคะเพราะภัยธรรมชาติถ้ามีหนักๆเนี่ยเราหลีกเลี่ยงได้ยาก และผลกระทบมันก็เกิดมาจากสิ่งที่เราทำไป เพราะฉะนั้นคนเนี่ยจะเรียกร้องมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่อง Green Economy Green Marketing หรือ Green Product เพราะฉะนั้นบริษัทต่างๆ ถ้าคิดผลิตภัณฑ์ หรือวิธีทำการตลาดที่เน้นในเรื่องนี้ก็จะเป็นที่ได้รับความสนใจนะคะยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นช่วงแพคเกจจิ้งต่างๆ เรามีขวดเพชรที่เป็นพลาสติกอะไรใช่ไหมคะ แต่ปัญหาคือทำลายได้ยาก ถึงจะมีการรีไซเคิลเวียนมาใช้ใหม่ก็ตาม นั้นต่อไปเทรนด์อันนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นพวกขวดแก้ว หรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ในประเด็นที่สามก็คือ demographic change นั่นหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงของประชากร อันนั้นก็คืออย่างเรื่องของ สองเรื่องเรามองคือ aging population ก็คือประชากรมีสูงวัยมากประชากรสูงวัยมีสัดส่วนที่มากขึ้น แล้วก็ยังอยู่ได้นานนะคะอยู่อยู่ได้นานแล้วก็เด็กเกิดใหม่มีน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสตรงนี้เนี่ยจะทำให้ทางการตลาดต่างๆเนี่ยมุ่งเน้นไปที่ตอบสนองคนกลุ่มนี้ถึงจะได้ผลนะพี่สังเกตว่าส่วนใหญ่ทางการตลาดในเมืองไทยเองเนี่ยจะเน้นไปที่กลุ่มใหม่มากกว่า จริงๆ อย่าทิ้งกลุ่มกลุ่มพวกนี้ค่ะ aging population เนี่ย หนังสือต่างๆ ฉลากต่างๆ อะไรต่างๆ พี่เน้นไม่รู้กี่หนแล้วนะคะ ก็คือว่าตัวใหญ่หน่อย หรือทำให้สื่อถึงคนกลุ่มนี้ให้เขาอ่านได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น aging population เนี่ยจะจะมีผลเยอะ แม้กระทั่งสินค้าที่ขายบริการที่ใช้วิธีการสื่อความนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของ เอ่อ urbanization ก็คือว่ากระแสของเมืองเนี่ย เมืองไม่ได้อยู่ถ้าอย่างในกรุงเทพเนี่ย อย่างประเทศไทยไม่ใช่แค่กรุงเทพอย่างเดียวแล้วที่ถือเป็นเมืองใหญ่ เรายังมีหัวเมืองและหัวเมืองนั้นก็จะขยายไปอีก ไปในกระทั่งชนบทก็จะเริ่มมีความเป็นเมืองศูนย์กลางเล็กๆของเขาขึ้นมาเกิดขึ้น ก็คือ urbanization มันขยายไปมากขึ้น เพราะว่าเศรษฐกิจเราเติบโตและมีการบริโภคที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ทำให้เกิดโอกาสเกิดขึ้นมากนะคะ ผู้ทำธุรกิจที่ดีเนี่ยก็ต้องมองว่านี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป คนที่อยู่ในนอกเมืองเดิมที่เรามองว่าไกลปืนเที่ยงเนี่ยจะมีกำลังซื้อมากขึ้นค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสนะคะก็คือไอ้ความที่มันมีความขยายทางการตลาดมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็น globalization urbanization demographic change เนี่ยจะทำให้เรามีโอกาสในการสร้างธุรกิจจากตลาดที่ขยายฐานลูกค้าที่กว้างขึ้น เราไม่ได้ทำมาค้าขายแต่เฉพาะคนไทยและเราสามารถจะขายคนในอาเซียน หรือแม้กระทั่งนอกอาเซียนไปด้วยได้นะคะและในทำนองกลับกันก็เช่นกันนะคะคนต่างประเทศเองก็สามารถทำค้าขายกับเราได้มากขึ้นนะคะเราไปทำธุรกิจในประเทศเพื่อนบ้านได้นะคะแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะคะและตลาดในประเทศพวกนี้ยังมีช่องว่างอยู่มากอย่างเช่นพม่าเวียดนาม นะคะกำลังคนของเขาในประเทศเนี่ยก็โอเคนะคะรองรับการบริโภคได้และอย่างพม่าเนี่ยนะคะเขาก็มีมีเทรนด์ที่จะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเพราะทุกคนก็วิ่งเข้าใส่เพราะฉะนั้นคนก็จะมีเงินจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นถ้าเราสามารถสร้างอะไรทางการตลาดและผลิตภัณฑ์ที่ดีและบริการที่ดีไปให้เขาได้เราก็มีโอกาสนะคะนอกจากนั้นเนี่ย Online business นะคะ online business เนี่ยพี่เห็นว่าเป็นโอกาสที่ดี แล้วก็สิ่งที่เราอาจจะมองข้ามกันก็คือว่า บางครั้งเนี่ยเรายังไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าคนอยู่กับบ้านไม่ทำงาน คือไม่ใช่ไม่ทำงานขอโทษค่ะ คือคนอยู่กับบ้านแล้วทำงานที่บ้าน นะคะอาจจะมีมากขึ้น หรือคน ทำงานข้างนอก แต่มีเวลามาดูแลตัวเอง มาอะไรจริงๆเนี่ยก็คือในช่วงว่างจากงานก็คือช่วงกลางคืน พี่มองว่านั่นเป็นอีกส่วนหนึ่งของ New Marketing หรือ Online Business เราสามารถไปทำมาค้าขายกับคนที่ยังไม่นอนได้ในช่วงนั้น ตรงนี้พี่ยังไม่เห็นใครจับ ส่วนใหญ่จะจับก็จะเป็นว่าเป็นพี่เรียกไม่ถูกนะคะ อย่างเช่นเป็นเว็บไซต์ให้เข้าไปหาเอาเอง แต่มันไม่มี interactive response นะคะพี่ว่าตลาดตรงนี้น่าจะทำได้โดยเฉพาะสถาบันการเงินนะคะ อีกอันนึงก็คือ กระแส Green Product Green Marketing ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยสร้างตลาดใหม่เป็นได้ อันนี้คือโอกาส และส่วนอุปสรรคคืออะไร อุปสรรคก็อย่างเช่น การแข่งขันจะมากขึ้นนะคะแล้วก็ต้องมอง อ ระดับการแข่งขันไม่ได้มองเฉพาะคู่แข่งในประเทศไทยเท่านั้น ต้องมองอย่างน้อยที่สุดคือคู่แข่งในระดับภูมิภาค อย่างอุตสาหกรรมเราเองเนี่ยก็ต้องมองคู่แข่งในระดับภูมิภาคแล้ว ทั้งที่ถ้าเราจะออกไปข้างนอก และถ้าเขาเข้ามาในประเทศ ซึ่งเราจะไม่ได้มองแต่เฉพาะบลจหรือกองทุน เราก็ต้องมองพวกสถาบันการเงินด้วย เพราะนั่นคือ Product ที่เป็นพวงกันไว้ทั้งหมดนะว่ามีการ movement อะไรที่เปลี่ยนแปลง และตรงไหนที่จะเป็นอุปสรรคกับเรา ที่เราจะต้องเอาชนะให้ได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อุปสรรคอันหนึ่งที่ประเทศไทยจะเจอมากก็คือว่า เราเคยภาคภูมิใจใช่ไหมคะว่าเราไม่เคยเป็นทาสใคร จริงๆเคยเป็นแหละแต่เป็นเป็นไม่นานนะคะ เราไม่เคยเป็นทาสประเทศตะวันตกแล้วกันนะคะในในอดีตนะคะทำให้เรามีอิสรภาพ แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นตัวทิ่มแทงเราก็คือว่าในขณะที่เพื่อนบ้านเราเนี่ยภาษาไม่ได้เป็นปัญหาของเขาเลย นะคะเขาสามารถพูดภาษาตะวันตก พูดภาษาที่เป็นภาษากลางที่คนใช้กันทั่วโลกได้คล่องแคล่วเราเองยาก เพราะเราไม่ได้ใช้ภาษานั้น นะคะเราเราพูดภาษานั้นได้ก็เพราะว่าเราเรียนหรืออะไรเท่านั้นมันไม่ได้อยู่ในในการที่เป็นภาษาหลักด้วยอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นในการทำธุรกิจข้ามชาติด้วยกันนะคะตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่พัฒนาขึ้นมามันจะยาก อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ วัฒนธรรม อันนะฮะอันนี้ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า บริษัท ข้ามชาติถ้าเขาส่งตัวผู้บริหารจากต่างประเทศเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นใน sector ไหน ถ้าคนคนนั้นไม่เข้าใจ culture ของคนไทยไปไม่รอด นะคะอย่าว่าแต่ออกไปขายของข้างนอกเลย อยู่ในบริษัทเองคุณก็ไม่เข้าใจวัฒนธรรมไทยของพนักงาน ที่พี่เคยเห็นเนี่ยมันมี ซี อี โอ อยู่สองแบบคือส่วนหนึ่งเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะแบบว่าเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นตาม environmental ตัวเองเคยเจอ ซึ่งมันฝืนทำได้ไม่นาน แล้วก็จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเอา สิ่งดีๆที่เขาเรียนรู้มาจาก environment เดิม แต่มาปรับปรุงให้เข้ากับลักษณะความชอบนะคะความเป็น เขาเรียกอะไรเป็น culture ของคนในท้องถิ่นที่เขาอยู่เนี่ยก็คือปรับตัวให้เป็นทูต ใช้วิธีทางการทูตมากขึ้นมารวมกับสิ่งที่ตัวเองเป็นและวิทยาการที่เขาเคยมี อันนั้นอาจจะทำให้เขาทำได้สำเร็จและก้าวข้ามอุปสรรคนี้ได้ค่ะ
กำลังสนุกกับการฟังคุณวรวรรณพูดถึงวิสัยทัศน์ของเธอกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่และกลับมาติดตามกันต่อในช่วงหน้ากับ CEO Agenda ครับ